อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พ่ออ้นด้วยนะคะ
อ่านะครับอ๋อโอ้ยไม่ต่ำกว่าสิบโลไม่ต่ำกว่าสิบโลจัดไปจัดไป จัดไป ไปไปจัดไปลูกจัดไปจัดไปลูกไปเลยโอ้โหสุดยอดโอ้โห อนาคตของชาติครับนี่ ทหารไม่ต้องไปเรามาตกปลา เยี่ยมโอ้ไปไงโอ้โห size big big size big big จัดไปลูกจัดไป โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวอย่าปรับเบรกหน่อยนึงให้มันสู้ให้มันสู้ไป โอ้มันสู้แล้วครับ หล่อจริงเว้ย ครับ ถือว่าปลาตัวนี้โชคร้ายไอ้ โอ้โหใส่สิบใส่สิบโอ้พ่อใช้สิบใส่สิบใส่สิบ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
สวัสดีนานๆนักตกปลาสายตก ปลาบ้าๆบอๆ ทั้งหลาย <laughs> วันนี้เรามากันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับเป็นเวลาตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มละสี่ทุ่มกว่า เป็นวันเกิดของน้าแจ็ค แจ็คสเปโร่มาเซอร์ไพรส์วันเกิดเขาก็คือเขามาตกปลาที่นี่แหละเราก็เดี๋ยวจะมาถ่ายทำที่นี่ด้วยว่า เขาจะได้ปลามากน้อยแค่ไหนแต่วันเนี้ย คือช่วงหน้าหนาวนะนี่คือกำลังจะเข้าปีใหม่นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อจาก ที่เราไปเขื่อนลำแชะมาเมื่อคลิปที่แล้ว ประมาณสองวัน แล้วเราก็มาต่อกันที่เขื่อนป่าสักเลย แต่ผมแปลกใจมากเลยว่าวันนี้ฝนตกงงมาก เดี๋ยวต้องมาลองดูว่าวันนี้จะได้ปลาหรือเปล่าหมายที่เราจะลงนะครับวัดเขาพระ เดี๋ยวพอถึงถึงถึงหมายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแจ้งพิกัดอีกทีนึงว่ามันจะเป็นยังไงแต่ตอนเนี้ย ไปแอบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก่อน เดี๋ยวไปเจอกันครับในคลิป ครับผม สวัสดี พี่น้องชาวแมว นักตกปลาเชื้อสายดาวอังคารทั้งหลาย ตอนนี้เรามาถึงหมายแล้วนะ ตอนนี้ลมลม แรงเลยมาแบบ มาไม่ได้มาตัวเปล่าผมมาด้วย นี่ฮะเจ้าของวันเกิด แจ็คสเปโร่
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
วันนี้เรามาเน้นตกฮะไม่เน้นตัวมาเอา feel วันเกิด เกิดอยากจะตกหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ต้องไปถามเอาเอง สภาพเป็นยังไงครับนาแจ็ควันนี้
ลมแรงฮะ ค่อนข้างที่จะแรงมาก เอาลมมาด้วย มาก็ช้าครับ อยากให้เอาลมมาอีก
มาช้าแต่มานะนะจ๊ะ นะจ๊ะ ลมแรงแต่ว่าปลาไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะแต่ว่าเรา ก็ตามดวงอะเนาะ มันคือหมายธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องว่าเราอย่าไปคาดคาดหวังอะไรกับมันมาก กับของในน้ำของอยู่ในน้ำอ่ะถ้ามันอยู่บนบกมันก็ไม่ใช่ปลาแหละ เดี๋ยวไปชมกันในคลิปว่าจะได้ปลาหรือเปล่า
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
นี่ไงมาถึงก็ หวดเลยมาถึงแล้วหวดเลย มันจะอะไรมากกับการตกปลาใช่ไหม
โธ่
ไม่อยากจะเหลาเดี๋ยวมันจะแหลม
นะแจ็คนะแจ็คเป็นไง
ตกให้เด็กมันดู อะไรฮะ เฮ้ย ไอ้นี่มันปลาตาบอดเปล่าวะ ไม่ได้นะแจ๊คอย่างเงี้ยไม่ได้นะ มาถึงเราก็หวดเลยอะครับไม่ต้องไปพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมาย มาถึงก็หวดเอาหวดเอาเลย เบ็ดเขานะไม่ใช่เบ็ดเรา เขื่อนป่าสักมีหอยนางรมนะครับ รู้ยัง
Nope.
เคยกินเปล่า มานี่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอก กินอย่างเดียวครับ เอาลมมาฝากเขาด้วย
Oh no!
ยั่วๆเลยยั่วๆเลยนี่
Night fishing night fishing
ต้นปลาหมึกอะ
ปลาไม่กินเราก็กินกันนี่
เรามัน เน้นตกไม่เน้นตัวอยู่แล้ว เราเน้นกินอย่างเดียว
ดีด้วยว่ะ
หืม
ช้อนแม่งดี
อร่อยไหม พี่
ลอยลอยลอย
พี่จ้างเมียน้อยตำมาเนี่ย
เดี๋ยวเป็นข่าว
ขอสงสัยสงสัยขออีกสักตัวแล้วกัน
<laughs> โอเคครับ
เพิ่งจะงมมาเลยนะเนี่ยสดๆเลยจริง ผมไม่ได้โม้
แต่ปลาสักมีหอยนางรมด้วย
ใช่ มีหอยอย่างอื่นก็ดีนะ
<laughs> ติดเลทติดเลท
ไม่แต่มันก็เข้าแหละแต่ว่าตอนแรกเรา
นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ
อ่า ปลาเข้าเหยื่อเราครับแต่ว่า ไม่ทันฮะ คาฝอยอยู่ฮะ
<laughs>
คาแต่ฝอยอยู่ฮะ เดี๋ยวเอาใหม่ฮะเดี๋ยวว่ากันใหม่
แวบ เซอร์ไพรส์เค้กเราไม่กินนะ เค้กเราไม่ต้องกิน มาจะเกิดชิงมาเกิด เพลงไหนดีวะ มันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งนะครับที่แบบ มาจัดงานวันเกิดกลาง ริมเขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์ เสร็จแล้วเราก็จุดนะครับ อาจะเกิดชิงมาเกิ
อ้าว
ด Happy birthday to you เอาไอ้ดับแล้วดับแล้ว
Happy birthday to you
อ่ะสมมุติว่ามันติด
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
โอ้เหี้ย
อย่าไปเป่าอย่าไปเป่าเสียเวลาเวลา เย้ย
เฮ้ยมันไม่
เสื้อโอ้โห
มี มีมีมีน้ำ
มีกูเตรียมมาแล้วกูเตรียมมาแล้ว
มึงเอาเสื้อไปซักให้กูเลยนะ
น้ำอยู่นี่น้ำอยู่นี่
เฮ้ยมึงหันมาดูก่อนดิมึงหันมาคุยกับกล้องก่อน
มันเลอะเสื้อเนี่ย
มีความสุขมากๆน้อง
เฮ้ยนี่มันคือความรักจากเพื่อนร่วมวงเลยนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยล้างถ่ายรูปกันดิถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
โอ้โหตายแล้ว
ไม่ต้องล้างถ่ายรูปก่อน
แล้วติ๊กสบู่ก็ไม่มีเว้ยมันแผลบเลย
นะวันนี้ก็จะเป็นแบบ ประมาณนี้คือไม่ได้เน้นตัวอะไรมากมายก็คือเน้นสนุกเฮฮาปาร์ตี้ บ้าบ้าบอๆตามภาษาชาว ดาวอังคาร ส่วนปลาจะได้ไม่ได้เดี๋ยวเราต้องมารอดูต่อไป ตอนนี้เขาก็แก่ขึ้นอีกปีนึงแล้ว
ครับอวยพรให้เพื่อนหน่อย
ก็ขอให้ มีความสุขมากๆร่ำร่ำรวยๆ
อืม
ได้เมียเยอะๆ พูดกันได้ไหม
โอเค
สังฆวาสครับสังฆวาส ไม่ใช่เจ้าอาวาสนะอันนี้คือสังฆวาส ปลาอะไรที่สังฆวาส บ้าบอ
มาเริ่มเข้าแล้วครับ
ปลาเริ่มเข้าแล้วครับถ้าปลาไม่เข้าคนก็จะนอนแล้วนะครับ มีอยู่แค่นี้นะครับ เวลาตีสามเทียบเวลาโดยหนึ่งยูทูบเบอร์ ปลากระมังครับ ไซส์งามๆปลากำลังเข้าปลาเข้ารอบดึก มาเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ มาแล้วครับหนึ่งตัว ตะกโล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 
ไซส์ประ
ไซส์สวยๆเลยประมาณ ไม่ถึงขีด แต่ก็ อะไรมันเป็นปลาก็โอเคหมดแหละครับตอนนี้ ตีสามละตีสามกว่าละ
มาไซส์ดีครับ
นี่ครับมาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับผมกระมัง อันนี้กระมังน่าจะใบยี่สิบ เพราะใหญ่หน่อย ฉวยฉวย ได้เรื่อยๆ มาเนียนๆ สุดยอดเลยครับท่าน การจะตีเบ็ดเขื่อนนะครับเป้าหมายของเราก็คือ
มึงดูดิ
นู่นเลยดาวอังคาร
ใช้ไม่เท่าไหร่เอง
เพราะเราเป็นชาวดาวอังคาร
ไปชุด อันนี้ อันนี้
น่าเห็นป่ะถูก ไม้หนึ่งแต้มแล้วครับ ปลากระมังอันนี้น่าจะ ใบละสิบบาทเพราะว่าใบไม่ใหญ่
โอเคเอาไปซักผ้าเอาไปซักผ้า
ใช่
<laughs>
ไม่นับเหรอ ขณะนี้เวลาหกโมงครึ่งครับผม
ไปฉี่ตรงไหนนะก่อน
ปลาก็ตามคาด กระมังล้วนๆนี่อาจจะเป็นเม็ดสุดท้ายที่เราจะตีออกไป
เม็ดในตำนาน
ไม่ได้มาครับดาวที่ดาวอังคารเลยครับ
ไอ้แม่จะเกี่ยวหน้าเกือบแล้ว
เม็ดนี้
ลุงหนึ่งนั้น
ทั้งฝนทั้งร้อนทั้งหนาวอะไรก็ไม่รู้ ประเทศไทย ว่าจะ ย้ายกลับบ้านเกิดแล้วอ่ะว่าจะไป แอล เอ ไม่ใช่ร้อยจริงเลยนะร้อยเอ็ด
อืม
ติดตรงที่ไม่มีค่าน้ำมันรถ
ลุงอ้นดูปลาดิเนี่ยลองที่ใช้ดูปลาไปเลย เฮ้ยปลาตรงนี้ตายเนี่ย
ปลาก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับ ก็คือ
กำลังบิ
เป็นพวกปลากระมังปลาเล็กๆทั่วไปก็คือมาตกเอา
แม่ เอาไปไหน
feel ตกเอาบรรยากาศอะไรประมาณนี้ฮะ
เอาไปไหน
บรรยากาศช่วงเช้าเป็นอะไรที่แบบ ฟินมากเลยนะริมเขื่อน
อ้อนเมื่อไหร่จะทำให้หนู
ปลาก็จะประมาณนี้เลย ไซส์
อ้อน
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงผมถาม
ไซส์แบบ กำลังกินเลยฮะกำลังทอด ช่วงนี้ปลาใหญ่ไม่เข้านะครับน้ำยังเยอะอยู่เลย
นี่ปลาอะไรอ่ะ
ก็ยังยังดีที่ได้ตัว
ใช่
โอ้ย ปลามังได้
เนี่ยนะครับถ้ารักในการตกปลาก็คือมันก็ จะประมาณนี้คือเราคาดหวังอะไรมากไม่ได้เราจะมาหวังเอาปลาใหญ่ ต้องการได้เยอะๆอะไรประมาณนี้มันก็ มันก็จะยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นปลาธรรมชาติเนาะ ก็คือตามตามสภาพแหละ อันนี้คือตกเอา feel แล้วก็มา Happy Birthday น้องชายครับผม แจ็ค หมายตรงนี้เหรอครับ หมายตรงนี้เขาเรียกว่าอ่า เขาพระ ฝั่งฝั่งเขาพระนะครับผม
อย่าไปจับมันเล่น ตีไปทางนี้ตีให้มันตรงตรงแรงตรงตรงเอาตีไปเลย
อ่ะหนึ่งสองสาม
ไม่ตรงเฮ้ยตีหยุด เดี๋ยวพี่ดาว เอาเปิด เอาปล่อยนิดนึง เอา เอาตีมาเกี่ยวมาเกี่ยว